ปดบวก
ครับ
เขาสิบอกเป็นระยะอายุ แต่ว่ากับว่าเป็นว่าเด็กหน่อยบ่ได้เบิง
ดูเพื่อ
เบิงคือเก่าแต่ว่าพ่อแม่ก็ต้องบอกต้องสอนนะครับไม่ฉะนั้นแฟนๆไม่ต้องห่วงนะครับ
อ่า แนะนำเออ
ว่าน้องๆจะดูแล้วเอาไปทำเป็นเยี่ยงอย่างนะครับ เพราะว่าตัวอย่างดีๆ
ครับ
เขาก็รู้อยู่แล้วว่านี่คือตัวอย่างที่ดีนะครับ
ครับ
ตัวอย่างที่บ่ดีก็มีนะครับแต่ผมเชื่อว่านะครับเด็กๆ
ครับ
ใครที่เขาอยู่กับคนที่มีแต่ตัวอย่างดีๆ
ครับ
มีหลายอย่างนะครับ มีคนสอนมีคนบอกนะครับ
ครับ
เขาก็จะเติบโตมาเป็นผู้ใหญ่ที่ เป็นคนดีนะครับผม
ครับ นั่นแหละ
เฮ้ย
มันอยู่ที่เอาง่ายๆว่าพี่น้องผู้ใดที่เคยเลี้ยงลูกพี่น้องสิรู้จักเองดอก
ครับ
นะครับว่าควรสอนลูกเจ้าของไปในทิศทางใดมันบ่มีพ่อแม่ผู้ใดดอกครับที่
แมน
อยากให้ลูกเจ้าของไปในทิศทางที่บ่ดี
ครับ
หรือรับสิ่งบ่ดีแต่ว่าการที่บอกที่สอนที่ให้เขารับรู้ให้เขารู้ว่าอ่ะเราอยู่จุดนี้มันจะเจออะไรแบบนี้แบบนี้เออแม่นบ่
ครับ ครับแมนครับ
เออแล้วบัดนี้อีหลาต้องเข้าใจด้วยว่าสถานการณ์นี้มันเป็นแบบนี้แบบนี้เราอธิบายตลอดนะครับ
แมน ใช่ครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ พี่น้องมาซิมองมาเอาว่าหนานกเอ้ยเจ้าคือว่าเจ้าสอนลูกเจ้าเป็นคนดีครับแท้เป็นนี่
เออ
ผมสอนลูกผมเป็นคนดีนะครับ แต่ว่าผมไม่ได้สอนให้เขาเอ่อ ไม่ได้สอนให้เขาไปลุนิพพานนะครับคือบอกไงว่าเด็กอยู่ในพื้นฐานของความดี
ครับ ครับ
เขาก็จะเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพ
ครับ
เป็นผู้ใหญ่ที่สามารถสอนเด็กได้ในต่อๆไปด้วย
ครับ
บ่แม่นว่าดีชนิดที่แบบว่าดี ดีจนดีจนบ่รู้สิดีจังได ถ้าดีแบบนั้นนะครับ ผมสิบอกลูกสาวผมไปบวชชีพราหมณ์
<laughs>
นะครับผมอันนี้บอกพี่น้องเข้าใจซื่อๆดอกนะครับว่าการสอนของเขาคือขอแค่ให้อยู่ในพื้นฐานของความดี
แมนครับ ครับ
อยู่ในพื้นฐานของความถูกต้อง
ครับ
นะครับ กับพ่อแล้วนะครับ
แมนนั่นแหละ คือจังคือจังฉันนี่แหละเลี้ยงลูกไส้ผู้หนึ่ง
ครับ
แม็กน้อยมือกองสิกับลูกไส้ก็เลี้ยงดีเด้
ครับ ครับ
บ่เป็นเลี้ยงบ่ดีก็เลี้ยงดีก็แบบว่าเออก็สอนไปในทางที่ดีอยู่แต่มันค่อยเชี่ยวเองคิด จักเสียจังใดนะแม่ ไม่ขึ้นยากอีหลีว่ะ
<laughs> โอเคครับพี่น้องครับช่วงนี้นะครับ เดี๋ยวพาลูกๆลงไปเปลี่ยนชุดใหม่มาพบพอพี่น้องในช่วงของละครซิทคอม
ครับ ครับ
ช่วงนี้มวนกันต่อกับการแสดงในชุดโชว์ต่อไปแล้วกันนะครับ กราบขอบพระคุณแฟนๆมากๆนะครับ
ขอบคุณครับ
เสียใจ
พวกเธอสี่คนไปเอาชุดนักเรียนใครมาใส่
ฮะ
ไปเอาชุดนักเรียนใครมาใส่
พอดีพี่สาวหนูเป็นไข้ค่ะหนูก็เลยเอามาใส่
พรุ่งนี้ห้ามใส่มาทั้งสี่คนเลย
ว้ายแต่ป้าหีแลนเล่นบ่
ว้ายกฎข้อไหนคะ เทอมที่แล้วก็พูดอีกแบบหนึ่งเทอมนี้ก็มาพูดอีกแบบหนึ่งไม่ได้นะคะพวกหนูเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆ
สงสัยคู่เป็นไบโพล่า
แล้วกิฟเนี่ย กิฟที่ติดผมเธออยู่เนี่ย เอาออก
ค่ะ ไม่ได้คุณครูก็บอกให้ว่าแต่งแบบไหนก็ได้ไงหัว
ว่าแม่นร้านกิฟ
เอาล่ะเอาล่ะ
ว่าแม่นร้านกิฟช็อป
เมื่อสักครู่เนี้ยครูเห็นใครเดินไปกับพานโลงไซมอน บอกครูมาสิ ฮะ
แม่บ้านค่ะ
แม่นเพิ่น
แม่บ้าน
เพิ่นเพิ่นเป็น
ใช่ค่ะเมียพานโลง
เพิ่นเป็นเมียพันลุงครับ
แม่บ้านทำไมแต่งตัวดีจัง แต่งตัวดีกว่าครูอีก
ใช่ค่ะ
ผอไม่มีเมียหรอกลูก ค่ะ เอาล่ะ เอาล่ะ เงียบเงียบทุกคนค่ะ วันนี้นะคะ คุณครูมีครูใหม่มาแนะนำให้รู้จัก หล่อมาก
ว้าย ครูผู้ชาย สวัสดีตาแล้ว เบื่อครูชนิ
อยู่เสื่อนเกียรติกาดผู้ผู้ใส่
วิ่กันว่ารอแน่นี่เนาะ ห้าขวตับ
นั่งลง
แกไม่ได้หนาลิงคือเจ้าเนาะ
ครูขออย่างเดียวนะคะ
ค่ะ
เรียนกับครู ครูให้ทำอะไรก็ได้ แต่เรียนกับครูเจมส์ ห้าม ห้ามทำนิสัยเหมือนเรียนกับครูนะลูกเข้าใจไหมเด็กชายเกษม
ว้ายครูนะหัว
เอาล่ะครูเจมส์เชิญ
ว้ายว้าย หล่อเวอร์หล่อหล่อปังมาก
อย่าปากเขาจีหูว่าเป็ดกระเทย
อย่าปาก
ทำความเคารพครูเจมส์ค่ะ
นักเรียนนำความเคารพ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครูคนหล่อ
เออจังแม่นคู่ผมบ่ถือทาดกูเถอะ
เป็นตาอมเลือดอม
ครูเจมส์ไม่ดังไหมคะครู
เบิงโลดเห็นความงามของกูกับ
บอกว่าครูหล่อครูก็ไปไม่ถึงเหมือนกันนะนี่
ค่ะครูหนู
ครับ
ค่ะครูหนูเจนนี่นะคะ
ครับผม
ค่ะครูหล่อๆแบบนี้มีแฟนหรือยังคะ
โสโสดอยู่ครับครูโสดอยู่ครับ
ครูไม่สนใจหนูบ้างเหรอเด็กอย่างหนูก็รักเป็นนะคะครู
โอ้ยเอาซะนี่หน่อยออกไปในด้าเหอะ
กูหละเงือด
ครูนายอิชนี่หอยสัง
ครับผมยังไงครูก็ต้องฝากเนื้อฝากตัวกับเด็กๆ แล้วก็คุณครูด้วยนะครับผม
ยินดี
มาสอนใน เอ่อเทอมนี้ครูมาสอนวิชา
คนบ้านเอฟซีมีอยู่แต่ว่าบ่ได้เฮ็ดบ่แลกเงินบ่ได้นะคะ
ขอบคุณมาลัย อี พี เก้า นะครับจาก เอฟ ซี ลุงบอยป้าแอนครับไหอีหลา บ้านลุงจ๋า น้องอาอายอย่าอาดก ยา ออสเตรเลีย ยาออยออสเตรเลียครับย่าพลอยขอบคุณผู้ใจดีครับ ที่ไม่ประสงค์ออกนามครับ ขอบคุณย่า ขอบคุณย่าวันอังกฤษนะครับ ขอบคุณย่าพัชรี ขอบคุณย่าเตือนขอบคุณตนา ขอบคุณครับย่า พัดวดานะครับ ขอบคุณย่าหลอดทอง ขอบคุณของฝากจากย่ายุพาให้น้องอ๊ะอายนะคะ
ขอบคุณค่ะ
หนูขอบคุณเนี่ยค่ะ หาแต่ได้น้ำมู ขอบคุณพี่สาวนะคะ แล้วก็ขอบคุณแม่ฮักนะคะ จากออสเตรเลียเหมือนกัน ขอบคุณนะคะ เจมมาขอบคุณ
ครับผมเจมเองก็ขอบคุณนะครับบรรหักเจมอาทิตย์นะครับผมพี่อุ้งอิงนะครับแล้วก็น้องตุ๊กตานะครับแล้วก็ แม่วันนาหนูแดงนะครับผมแล้วก็พี่ อ้อมแอมครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ อ่ามามี่ขอบคุณไม่เตือนใจด้วยนะคะ